เฮ้ย เฮ้ยฉันว่าฉันว่ายายไม่น่าตามมาแล้วว่ะ ยายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 หลวงพ่อเฮ้ยหลวงพ่อตกใจหมดเลย ด้วยความเคารพเลยนะคะหลวงพ่อหลวงพ่อจะเดินดังอีกนิดไม่ได้เหรอคะพวกหนูสองคนหัวใจจะวายนะคะ
แล้ว โยมสองคนนี้อะไรกันมาล่ะ
ก็หนูหนียายแก่ๆคนนึงอะค่ะเขาพยายามจะฆ่าหนูอะค่ะ
เออแก แกว่าแปลกป่ะยายเขาทำแบบนั้นทำไมอะ
ทุกคน เกี่ยวข้องกันโดยมีผลกรรมเป็นตัวยึดโยงเข้าหากัน
หลวงพ่อหมายความว่า หนูเคยไปทำกรรมกับยายคนนั้นไว้เหรอคะ แล้ว หนูเคยไปทำอะไรให้เขาอะคะ
อยากรู้จริงๆเหรอ อัปปนาสมาธิ เราอาจจะสามารถ ระลึกรู้ถึงเรื่องบางเรื่องในอดีตได้
เองจะต้องฝืนกลืนลงไปให้หมด ข้าทำเพื่อเอง เพื่อให้เองหายทรมาน
นี่ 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 แกร้องไห้ทำไมวะ
ฉันร้องไห้ทำไมวะ
นั่นเป็นกรรม ที่โยมทำกับเขาเอาไว้ไม่มีใครหลีกพ้นผลกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้ได้
หลวงพ่อคะ หลวงพ่อพอจะรู้จักวัดหนองกระสือไหมคะ
ก็ที่นี่แหละ
ฮะ ที่ที่นี่วัดหนองกระสือเหรอคะ
ใช่
โอ๊ยที่วัดหนองกระสือ โอ้โห บังเอิญมากเลยเนาะ
คำว่าบังเอิญ ในพุทธศาสนาไม่มีนะ
เห็นเป็นไฟแวบ